โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Demon Fall นะครับ ใน Roblox ตอนนี้เราอยู่กับน้อง โกโจชิโนบุ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ไอ้เชี่ย โอ้ เกมนี้นะครับ มันก็ ไม่มีอะไรมาก ฟาร์ม เก็บเวล สู้ มีเนื้อเรื่องเลยนะฮะ มันติดจัดๆเลย แล้วก็ตอนนี้มันมีอยู่6ปานนะฮะทุกคน ปานแรกคือปานน้ำ ปานลม ปานหมอก สายฟ้า ปานไฟ แล้วก็ปานล่าสุดนะครับ เพิ่งอัปเดตคือปานนี้ ปานของชิโนบุ หรือปานแมลงเนี่ยฮะ ผมบอกเลยว่ามันโคตรดี โคตร เอ้ย โคตรดีเลย เย็นโซโล่ด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มด้วยพอสมควรแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปสู้บอส ตัวที่หนึ่ง ของเนื้อเรื่องนะครับ ไป Let's go จะให้เห็นความแข็งแกร่งของบอส มันคือโลเวอร์มูนที่5ครับทุกคน นานจังวะเฮ้ย ตึดึง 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 แนะนำให้กด skip เลยนะครับ มันไม่เสียอะไรครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันโหลดเต็มแล้วมันจะได้อะไรเหมือนกัน ผมเลย skip ตลอดเลย ถ้าใครรู้คอมเมนต์ได้ด้วย ได้นะครับ ด้วยอะไรวะ ก็ด้วยถูกแล้ว คอมเมนต์ด้วยนี่ครับ ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะเกี่ยวกับพวกนี้ พอดีไม่ค่อยศึกษาเท่าไหร่ ผมแค่อยากรู้ว่าถ้าผมไม่กด skip มันได้อะไรครับ ปึ๊บ เอาละ ใส่ ชิโนบุเสาหลักปุ๊บ โอเค มันถึงเวลา เฮ้ยไอ้นี่ โอ๊ย โอ๊ย แล้วมันรูปแบบไหนวะ ปกติเหรอ เอ้า โอ้โห กำลังจะใช้ท่าปานแมลงท่าที่4เลยเมื่อกี้ ห้าง โอเค ต่อไปก็เป็นบอสแล้วฮะ ถึงเวลาแล้ว เราต้องมาเชิญบอสตัวนี้ แบบตัวคนเดียว เท่านั้น เอาละ เริ่มมันเลย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ คนตายเต็มเลยครับทุกคน มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยครับ How all this แกฆ่าพวกนักล่าอสูรไปกี่คนแล้ว ถ้าฉันบอกแกมันก็ไม่ท้าทายซิ แกคือโอคุโร่เหรอ เลิกคุยได้แล้วเสียเวลา ชิบหายละ เดินมาแล้วทุกคน ผมต้องพุ่งไป โอ้ โดนไฟ เอาละ เย้ย มันแข็งแกร่งสุดๆ คนเดียวคงจัดการไม่ได้แน่ๆ ใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เหรอ ทำไมดูง่ายนะ ชิวเกิน แทงโง่ๆอย่างนี้ก็ชนะได้แหละ เอาจริงดิ เอาเชี่ย ไอ้โอ้โหเผาต่อเดี๋ยว คอมโบ ตั้งหลักก่อนแล้วกันเอากดผิดทุกคนผมกดผิดเฮ้อ เรียบร้อย เสียเปล่าเลย นี่ก็พ่นไฟดีจังเลย เอาละเอาคนวิ่งไป ต้องวิ่งตอนนี้เท่านั้น เฮ้ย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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยแปลงร่าง นี่ครับทุกคน สิ่งที่ผมกลัวที่สุด เชี่ยระเบิดแล้ว ปึ้ม มันแปลงร่างทุกคน มันเตะผมทีเดียวมันผมน่าจะตายเลยร่างเนี้ย แต่ว่าเราสามารถสู้มันได้เว้ย ถ้าเรารู้ ว่ามัน แข็งแกร่งขนาดไหน จะรับมือมันได้ เฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้ย โอ้โหไม่มองไม่เห็นทุกคน ไฟมันแยงตา สู้คนเดียวไม่เวนที่พายเลย